อันนี้เราจะไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวพอดีว่าในขณะที่เรากำลังอบรมกันนะก็ได้มีเหตุจงอางยักษ์เข้าบ้าน ยักษ์จริงๆใช่ไหม ยักษ์จริงๆใช่ไหมยักษ์ไว้ก่อนใช่ไหมยักษ์ไว้ก่อนแต่ไม่รู้ยักษ์ไม่ยักษ์ไปดูกันเอง นะคะ ไปก่อน นี่ก็เดี๋ยว พี่พาดไก่ทองไก่ทองมาจากสุราษฎร์
เอาไปจับจงอางด้วยนะ
เดี๋ยวรถใครไปบ้าง รถไปคันสองคันพอ
เมื่อกี้เจอมาแล้วครับงูจงอางหนึ่งตัว
นี่
เจ้าของปลื้มพร้อมครับ
พร้อมครับไปเลยครับ
เจ้าของอาจารย์อีทจะขัง
มาเร็ว
เพื่อยี่สิบเลยนะไข่เราหลง
ยังคดอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ
ขยับแล้วขยับแล้วครับ
หนีเลยพวก
ขยับแล้ว
พวกเขียมาพวกหนีเลย
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับผมอยู่หลังตู้เสื้อผ้านี่
เข้าไปยับแล้ว
ตัวใช้ได้ ตัวใหญ่พอพอควรดูเจ็บท้องเนี่ย
ควรนะที่ฝึกผมเลย
พอได้นะ
ผมผมหาผมตีหมดแหละไอ้นี่เป็นจับอางผมไม่กล้าจริง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววางแผนกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะต้องมีคนช่วยเคลื่อนตู้เสื้อผ้า
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวเอ้ย เครื่องซักผ้า นะ แล้วก็เดี๋ยว เบื้องต้นตรงนี้นะเจ้าถิ่นจะมีความชำนาญตรงนี้อยู่แล้ว นะครับก็เดี๋ยวก็นัดกับผมนะจะคอย ถ้า จับได้ถ้าคุมได้ก็คุมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า จะลากมาไว้พื้นที่โล่งๆได้ก็จะดี หัวอยู่นี่ แต่ตอนนี้หางจะดึงไม่ได้ละเพราะว่าไอ้นี่ มันซ่อนหางไปแล้ว โอเคนะ ระวังเล่นนะ
ระวังนะโค้งโค้งโค้งแล้วนะ
นะผมจะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวหางออกมานะ
ผมจะขอเกี่ยวหางก่อน ช้ารัดรัด ไป ไม่เล็กไม่เล็กครับระวังรถทับทับตัวมันเปล่าทับตัวมันเปล่า ระวังระวังโอ้ย
ข้างหลังถอยนะข้างหลังถอยนะ
อ้าว ระวังระวังทับหัวครับ ระวังนะข้างหลังผมมีใครไหมข้างหลังผมไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มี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 แล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ระวังระวังระวัง
ถอยถอยถอย
ไฟหลังตัว
ถอยแล้วครับ นี่คือมันตื่น ถ้าคว้าได้คว้าเลยนะคว้าได้คว้าเลย ไปหมาไปเอาหมาไปเอาหมาไป
ถอย
หมาไปหมาไป อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่
อยู่นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ระวังระวัง
ถอยไปถอยไปถอยไป
ถอย
ถอยไป
ชาวบ้านออกห่างเลยนะ
ถอยเลยครับคนที่
ข้างหลังผมมีอะไรไหม
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้ระวัง
เดี๋ยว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 นี่ถอยมางี้นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวนัดรัดได้ไหมถ้าได้จับ
ไม่นิ่ง
เยี่ยม
แน่นอนครับผม
เยี่ยม
เจ้าเจ้า นี่ฮะ สวยครับสวย เจ้าเจ้าครับ
อ่าโอเคนะครับก็เป็นจงอาง
ครับผม
เพศผู้แบบเพศเมีย
ได้แล้วได้แล้ว
จับแล้วจับหัวแล้ว
เออทางนี้
โอเค นะครับ
ผมคือเมียครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ผมเมียครับ
วันนี้มีโอกาสเป็น เพศเมียนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
ครับผมครับผม
จับได้อ่ะให้เดี๋ยวนะให้ให้ป้าเขาจับหน่อย
ได้ครับอ่าดูได้จับดูได้
นี่ครับ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปล่อยนะ
มากเลย
วันนี้หวยออกรักเลย
ปล่อย
น่ารักมากเลยอ่ะ
ป้าเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมป้า
ไม่ไม่ อยากเลี้ยงอยู่
อยากเลี้ยงอยู่
เอาไปเปล่า
อยากได้อยู่
แน่นอนเลย
เขายอมรับเราเปล่าอ่ะ
นั่นแหละครับ
แขนอีกอ่ะ
ดูนะครับผู้เข้าอบรมนะครับถ้าเกิดดูอยู่นะครับพอจับได้เนี่ยตอนนี้จะเห็นว่ามีการ พลิกถุงนะครับเพื่อ เพื่อจับนะครับจากด้านในถุงเข้ามานะครับ
น่ารักอ่ะ
อ่าโอเคโอเค อ่า
นะครับจะใส่ถุงแล้วนะครับ
ใส่ถุงแล้วนะครับ
ดีนะลูกนะ
อ่าโอเคพร้อม ดูนะครับเอามือจับจากทางด้านหลังนะ
ปึ๊บนะครับ
นะครับหลังจากนั้นทำไงต่อ
ปลิ้นเลยครับ
ถุงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับปิ้นถุง นะครับแล้วก็นะครับอ่าโอเคแล้วเราคนที่เป็นทีมก็ต้องช่วยกัน ครับ นี่ฮะระวังตอนนี้หางจะชอบสะบัดพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ ขอไม้จับงูผมอยู่ไหนเอ่ย
นี่ครับพี่นิก
แป๊บนึงนะรัดโอเคไหม
โอเคครับ
เนี่ยแล้วพอถึงเวลามาปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ไม้เนี่ย อ่ะโอเค ปล่อยได้ ปล่อยได้
ปล่อยได้ใช่ไหม
ปล่อยได้เลยครับ เนี่ยครับแล้วเราก็จะค่อยๆจำกัดพื้นที่ของเจ้าจงอางแบบนี้นะฮะ นะครับให้เขามีพื้นที่พอที่จะจัดระเบียบตัวเองได้พอนะครับไม่ต้องให้พื้นที่เยอะ นะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นการกันระหว่างเรากับงูนะฮะ
อ๋อไม้กันด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ ถ้าถุงมันยาวแบบนี้เราก็จะใช้ถุง นะครับในการ
มัดตัวมันเอง ประมาณนี้เลย
โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผมอ่ะ ไป
ขอบคุณมากครับ